นี้จะหาซื้อที่ดินสักแปลงหนึ่งต้องไม่โง่ครับต้องฉลาดต้องทันคนขายนะครับนี่วันนี้ผมบอยศรีเชียงราชหามาให้จนได้นะหนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันเป็นเจ้าของได้เลย ฟังไม่ผิดฟังไม่เพี้ยนนะครับข้างหลังนี่นะโอ้โหหมู่บ้านไม่รู้จะมาจากไหนนักหนาหนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันนี่มีไฟฟ้าให้ด้วยนะมีประปาก็มีให้โฉนดก็คุดแดงแถมล้อมรั้วให้สี่ด้านด้วยนี่แล้วมีหุบเขารอบด้านเลยนี่นี่นี่แปลงนี้อ่ะอยากรู้ว่าผมบอยเศรษฐีนาคราชจะพูดจริงหรือพูดหลอกจะจริงใจหรือไก่กาเดี๋ยวเราไปคุยกับเจ้าของใจดีของเรากันว่าหนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันเป็นเจ้าของได้จริงไหมอยู่ในชุมชนจริงไหมแล้วราคานี้แหกตาน้ำท่วมหรือเปล่าอ่ะตามมาเลย อ่ะสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ เอ๊ะปกตินี่เคยเห็นคุณคุณอะไรครับเนี่ยครับ
เปาครับ
สวัสดีครับคุณเปาครับ
ครับสวัสดีครับ
ปกติจะต้องเห็นมีควายเผือกมาตัวหนึ่ง
<laughs> พอดีพอดีช่วงนี้เป็นเอ่อเข้าตั้งครรภ์ครับ
ตั้งครรภ์
ใช่ครับ
พูดง่ายๆว่าควายเผือกของเราน้องอะไรนะ
กล้วยห้อมครับ
ท้องซะแล้วเดี๋ยวข้างหน้ามาต้องเจอแน่นอน
ครับ เจอครับครั้งหน้าเจอแน่ครับ
ว่าแต่คุณเปาวันนี้เห็นว่ามีที่ดินราคาหนึ่งแสนเท่าไหร่นะครับ
หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทครับ
หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันใช่ไหมโอ้โหอยู่ในชุมชนเลยโฉนดหนึ่งร้อยตารางวาใช่ไหมหนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน
ใช่ครับ ใช่ครับ
หนึ่งร้อยมี
หนึ่งร้อยมีครับ
สองร้อย
สองร้อยมีครับ
อ้าวมีมีหลากหลายขนาดเลย
ใช่ครับ
แล้วเพื่อนบ้านทำไมมันเยอะจังคุณเปา
น่าจะเป็นตำแหน่งที่ดีครับเพื่อนบ้านเลยมาอยู่กันเยอะครับ
หนีมาอยู่เหรอ
เอ่อก็ประมาณนั้นนะครับ
หนีความวุ่นวาย
ใช่ครับ
หนีน้ำท่วม
อืม
หนีความวุ่นวายเขาเรียกว่าสังคมในเมืองหลวงมา
ใช่ครับพี่บอย
เอ้คุณเปา หนึ่งร้อยตารางวาหนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันนี่อยู่ข้างหลังคุณเปาใช่ไหม
ใช่ครับอยู่ด้านล่างเลยครับ
สดได้ผ่อนได้
ได้ครับ
สดก็คือสดอะ
ใช่ครับ
ผ่อนนี่เป็นยังไงบ้าง
ผ่อนก็ให้ระยะเวลาประมาณสักสิบเดือนครับพี่บอย
มีดอกไหม
ไม่มีดอกเบี้ยครับ
นั่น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 ท่านผู้ชมเขาบอกหลุดปากมาเองนะว่าสิบงวดเนี่ยไม่มีดอกเบี้ย
ครับ
วางเท่าไหร่ในเที่ยวหนึ่ง
เอ่อวางเงินมัดจำสักสองหมื่นครับ
สองหมื่นเข้ามาทำเขาเรียกว่าใช้ประโยชน์ได้เลย
ใช่ครับจับจ่ายใช้พื้นที่ได้เลยครับ
อ่าโอเคอย่างนั้นคุ้มค่ามากที่นี่มองถามคุณเปานิดนึงเดี๋ยวนะ
ครับ
ตรงเลาขวัญกาญจนบุรีที่เราอยู่เนี่ยมันอยู่ใกล้กับอะไรบ้าง
เอ่ออยู่ใกล้ตัวอำเภออู่ทองครับจังหวัดสุพรรณ
แล้วถ้าบางคนเขาบอกโอ้ยมึงพูดกันไปสองคนนี่กูไม่รู้เลยอ่ะมันอยู่ใกล้วัดใกล้โรงเรียนอะไร
อ่าตรงนี้จะอยู่ใกล้กับเอ่อวัดพุบอนครับโรงเรียนพุบอนครับ
เอ๊ะเดี๋ยวคุณเปานอกเรื่องนิดนึง
ครับ
สอบถามท่านผู้ชมนี่ใครเข้ามาฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากเขาเรียกว่าข้อหัวใจรัวๆนิดนึงสำเนียงคุณเปานี่คนกรุงเทพหรือคนที่ไหน
โอ้โหสำเนียงคนที่นี่เลยครับผมคนที่นี่
คนพื้นที่เลย
ใช่ครับ
แสดงว่าตั้งแต่เด็กเนี่ยยันวัยรุ่น
ครับ
รู้เลยว่าน้ำไม่ท่วม
รู้ครับรู้ตำแหน่งเลยครับตรงไหนท่วมไม่ท่วม
แล้วตรงที่ขายนี่ท่วมไหม
ไม่ท่วมแน่นอนครับ
ไม่เคยมีประวัติ
ใช่ครับและที่สำคัญนะพี่บอยเป็นดินดำครับ
อ่า ตรงเนี้ยนะ
ใช่ครับ
ดินดำน้ำดี
ใช่ครับ
อ่าคุณเปาบอกว่าอยู่ใกล้ๆวัดผู้บอน
ใช่ครับ
เขียนยังไงเขียนไม่ถูกอะ
เอ่อพุพุพอพานครับพุสระอุแล้วก็บอใบไม้ออ่างนอนูครับพุบอล
อ๋อวัดผู้บอน
ครับ
เลาขวัญกาญจนบุรี
ใช่พี่
คุณเปานี่เดี๋ยวท่านผู้ชมหลายคนเนี่ยเตรียมปากกาเตรียมกระดาษมาห้า ร้อยห้าสิบหก คนนะนะแอปสีดำนะนี่ดูวิวภูเขาก่อน คุณเปาถามนิดนึงว่าแถวนี้เปี่ยวไหมอะ
ไม่เปรี้ยวพี่เป็นแหล่งชุมชนเลยครับคนอยู่
อยู่อยู่ในแหล่งชุมชนเลย
ใช่ครับ
ตลาดนัดเยอะไหม
ตลาดนัดรอบเลยครับออกไปปากซอยประมาณสักหนึ่งกิโลสองกิโลก็จะมีตลาดนัดทุกวันเลยครับแล้วแต่จะไปทางซ้ายหรือจะไปทางขวาครับ
อ่า ซ้ายมีขวามีหน้ามีหลังมี
ใช่ครับ มีครับ
โรงพยาบาลล่ะ
โรงพยาบาลห้ากิโลครับ
จากนี้นะ
ใช่ครับ
โอ้ยอย่างนั้นโคตรคุ้มเลยนี่ท่านผู้ชม ผมจะถามนะนะถามเบอร์แกนี่บางคนถามว่าดาวเยอะไหมเอาง่ายๆใช้เงิน สองหมื่น เนาะ
ใช่ครับ
อ่าท่านผู้ชมเตรียมจดเบอร์นะเมมได้เมมเลยนะว่าคุณเปาเอ๊ะโครงการชื่ออะไรนะ
มณีการแลนด์ครับ
มณีการ
ใช่ครับ
แลนด์อ่านี่ท่านผู้ชมเตรียมจดนะอยู่ที่เลาขวัญกาญจนบุรีอยู่ใกล้ๆวัดพุบอนร้อยตารางวา
ครับ
หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน ของคุณเปาแก่สองร้อยตารางวาก็มีนะครับมีหลากหลายขนาดแล้วเพื่อนบ้านแถวนี้ไม่ต้องกลัวหนาแน่น
ใช่ ครับ
คุณเปาครับ คนสนใจเนี่ยนะ
ครับ
โทรมาหาคุณเปาเป็นทั้งเบอร์โทรเป็นทั้งเบอร์ไลน์หรือเปล่า
ใช่ครับ add ไลน์หมายเลขเบอร์โทรนี้ได้เลยครับ
โทร โทรตอนไหนได้บ้าง
โทรได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ
ยี่สิบสี่ชั่วโมงโทรมาเลย
ใช่ครับ
แล้วถ้ามาชมเนี่ยมาวันไหนดี
เอ่อมาได้ทุกวันครับบอกล่วงหน้าผมสักหนึ่งวันก็ดีครับ
อ้าวอ่ะคุณเปางั้นขอเบอร์คุณเปาช้าๆนิดนึงท่านผู้ชมเนี่ยหลายคนเขาจะได้เมมได้เขาจะได้จดทันกันน่ะนะคุณเปาเบอร์อะไรที่ให้คนโทรมา
อ่า เบอร์โทรศัพท์ส่วนตัวผมนะครับศูนย์เก้าแปดเก้าเก้าหกหนึ่งห้าสี่สามครับ
ไม่เอาว่าถ้าคุณเปาไม่เอาไม่เอาท่านผู้ชมยายแม้นยายเมียนเนี่ยบอกว่าจดไม่ทันเลยยาย้แก่แล้วเนี่ย
โอ ครับ
หาแว่นไม่ทันขอช้าๆอีกสักรอบหนึ่งคุณเปาครับ
อ่ะศูนย์เก้าแปดเก้าเก้าหก หนึ่งห้าสี่สามครับ
อ่าท่านผู้ชมทันไหมครับโอ้แล้วรถเขาไปไหนกันนักหนานี่วิ่งกันเต็มไปหมดเลยนี่บางคนจดไม่ทันนะเดี๋ยวผมบอกให้อีกรอบหนึ่งนะครับเตรียมจดนะผมพูดช้าๆใครพิมพ์มานะวันนี้ขอให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งทุกท่านเลยอ่าถ้าใครพิมพ์มานะครับ เบอร์คุณเปานะเจ้าของโดยตรงนะครับ ศูนย์เก้าแปดท่านผู้ชมผมพูดช้าๆเลยนะศูนย์เก้าแปดพิมพ์ตามผมเลยนะจดตามผมเลยศูนย์เก้าแปดแล้วก็เก้าเก้าหก อ่าท่านผู้ชมศูนย์เก้าแปดแล้วก็เก้าเก้าหก สี่ตัวสุดท้ายคือหนึ่งห้าสี่สามทันไหมอ่ะใครทันพิมพ์มาหน่อยใครทันเมมไว้เลยนะครับจะโทรมาตอนนี้ก็จะขอบพระคุณยิ่งๆเลยนะครับศูนย์เก้าแปด เก้าเก้าหก หนึ่งห้าสี่สามอันนี้เบอร์เจ้าของโดยตรงเลยอ่าเลาขวัญกาญจนบุรีนะคุณเปาผมถามนิดนึงแถวนี้นอกจากรู้ว่าโรงเรียนก็มีวัดก็มีชุมชนก็มีสถานที่ราชการก็มีโจรขโมยมีมีบ้างเขาเรียกว่าโจรขโมยเนี่ยมีผสมกับเขาไหม
ไม่มีครับตรงเนี้ยไม่เคยมีประวัติโจรขโมยครับ
อ้าวแล้วมันไปอยู่ไหนกันหมด
เอ่อจะไม่อยู่กับแถวเนี้ยคือว่าแถวนี้มันเป็นแหล่งชุมชนครับคนอยู่เยอะ
อ๋อ
ใช่ครับทำงานไม่สะดวก
อ่า
โจรทำงานไม่สะดวก
ทำงานยาก
ใช่ครับ
ขโมยของนี่คนเห็นเยอะ
ใช่ครับ
กล้องวงจรปิดนี่ยิ่งกว่าสายตาแมลงเม่าอีกเพราะฉะนั้นโจรขโมยแถวนี้ก็เลยบางตา
ใช่พี่ ครับ
มีแต่ยาเสพติดหรือ
ไม่มีพี่
ยาเสพติดก็ไม่มีอีก
<laughs> ครับ
อ่ะสบายใจได้ท่านผู้ชมมีจริงครับ หนึ่งแสนห้า หมื่นเก้าพัน พื้นที่ร้อยตารางวาของคุณเปาเขาเลาขวัญกาญจนบุรีไม่ไกลกรุงเทพเอ้คุณเปากรุงเทพนี่กี่กิโลจากนี่
อ่าจากเซ็นทรัลเวสเกตจากตรงนี้ไปหนึ่งร้อยยี่สิบห้ากิโลครับ
สองชั่วโมงถึง
ใช่พี่
อ่าเช้าวันเสาร์ซื้อปลูกบ้านสักหลังหนึ่งเอาไว้พักตากอากาศเย็นวันอาทิตย์ก็ขับขับกรุงเทพได้เลย
ใช่ครับ
อ่ะคุณเปาเดี๋ยวพาดูสักในที่สักหน่อยแล้วกันนะครับ ต้องถมไหมคุณเปา
ไม่ต้องท่มเลยพี่เพราะว่าหน้าดินดีมากพี่เอาไว้เพาะปลูกเนี่ยคือขึ้นแล้วก็งามมากครับ
อ่าที่เรารู้เพราะว่าเราขุดหน้าดินขายหมดแล้ว
<laughs> ไม่ใช่ครับ
<laughs> ไม่ใช่ใช่ไหม
เป็นดินเดิมครับดินดำน้ำไม่ท่วม
ดินดำน้ำดี
ใช่ครับ
แล้วภูเขานี่คุณเปาโอ้โหทำไมมันเยอะแยะขนาดนี้ถามหน่อยคุณเปาครับ นอนกลางคืนเนี่ยเช้าตื่นมาเนี่ยน้ำป่าจะหอบเราไปกินไหมเนี่ย
โอ้ไม่ไม่ไม่แน่นอนครับเพราะว่าทางเส้นนี้จะไม่ใช่ทางทางเส้นทางน้ำครับ
อ่าไม่มีน้ำไหลผ่าน
อืม ใช่ครับ
มีเขาเรียกว่ามีประปาให้ใช้พอแล้ว
มีครับ
อ่าแล้วหน้าฝนคุณเปาครับแถวเนี้ยรู้แล้วว่าน้ำไม่ท่วม
ครับ
หน้าฝนเนี่ยภัยธรรมชาติมีพายุพายุอะไรมีไหม
เอ่อตรงเนี้ยจะไม่ถึงขนาดนั้นครับเอ่อเรื่องการแบบแผ่นดินไหวที่เกิดจากที่กรุงเทพอะตรงนี้ไม่ได้รับผลกระทบเลยนะครับ
ไม่มี
ใช่ครับ
บอกว่าไม่มีก็คือไม่มี
ใช่ครับพี่บอย
ไม่แหกตาไม่ย้อมแมว
ครับ
เอ้คุณเปาผมถามนิดนึงบางคนกลัวรู้แล้วเนี่ยที่ของเราเนี่ยมีรั้วให้สี่ด้าน
ครับ
ราคาร้อยตารางวาแค่หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน
ครับ
รู้แล้วไฟฟ้าเนี่ยโดเดโดเดกันเต็มไปหมด
ใช่พี่
แรงสูงมีแรงต่ำมี
ครับ
ประปาเป็นยังไง
ประปาใช้ในโครงการเลยครับ
แรงไหม
แรงแน่นอนพี่เพราะว่า
ทำไมทำไมคิดอย่างนั้น
เพราะว่าเราเอ่อทั่งใบนั้นนะครับสามารถใช้เนื้อที่ได้เป็นร้อยไร่อะพี่
เอาง่ายๆว่าในโครงการเราเนี่ยมีน้ำประปา
ครับ
ที่เราทำไว้แจกจ่ายลูกบ้านที่มาซื้อกับเรา
ใช่ครับ
ไม่ต้องไปแย่งน้ำใครเขาใช้กัน
ถูกต้องพี่
สบายตรงนั้นเลย
ครับ
เอ๊ะคุณเปาอย่างนี้ผมถามแล้ว ของเราเนี่ยมาดูของคุณเปาที่ที่ที่จะมาเนี่ยเวลาไหนมาแล้วสวยสุด
อ่าถ้ามาเช้าก็มาเย็นยังไงซื้อผมแน่นอนพี่
อย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่ครับ
เพราะอะไรครับ
เพราะว่าตอนเช้ากับตอนเย็นเนี่ยอากาศจะดี
อื
อยู่และเย็นสบายครับ
ม ไม่ใช่ตอนเช้าเราไป
ลมดีพี่ลมอย่างเงี้ยทั้งวันพี่
อ่า
ใช่
ไม่ร้อนอบอ้าว
ครับ
หน้าร้อนร้อนไม่ถามจริงๆ
หน้าร้อนมันก็มีบ้างพี่แต่ลมมาพัดตลอดครับ
อื
มันเป็นพื้นที่โล่งและโปร่งครับ
ม อ่าท่านผู้ชมนี่หามาให้แล้วเออถามคุณเปาอีกผมเห็นภูเขาเยอะแยะเต็มไปหมดข้างๆผมเนี่ยข้าวโพดหรืออ้อย
เป็นข้าวโพดครับ
ข้าวโพด
ใช่
ข้าวโพดอย่างนี้เผาไหมอะ
ไม่เผาพี่ข้าวโพดใช้คนตัดครับ
ใช้คนตัด
ใช่ครับ
แสดงว่ามาอยู่วันนี้ไม่ได้หลบเสือปะจระเข้
ครับ
ไม่ได้หนีตะกรวดมาปะเขาเรียกว่าภัยธรรมชาติ
ใช่พี่
ไม่มีแน่นอน
ครับ
อ่าแสดงว่าคนเฒ่าคนแก่คุณเปามาอยู่ได้จริง
ใช่ครับมาอยู่ได้จริงครับ
อ่านี่คุณเปาผมเห็นอีกแล้วคุณเปาอย่าเพิ่งหันหลังไปนะ
ครับ
ที่ป้ายเนี่ยผมเห็นข้างหลังใครเห็นป้ายเหมือนผมบ้างเขาเขียนว่ามณีการยี่สิบสาม ยี่สิบสี่โครงการที่ยี่สิบสาม ยี่ ยี่สิบสี่ ใช่ไหม
ใช่ครับ
แสดงว่าเราผ่านมาแล้วยี่สิบกว่าโครงการ
ใช่พี่บอย
ก็คิดว่าไม่โกง
ไม่โกงแน่นอนพี่
ถ้าโกงเนี่ยไม่ผ่านมาถึงทุกวันนี้
โอ้โหครับใช่ครับ
คุณเปาถ้าเกิดคนจะเข้าไปเช็คเนี่ยว่าไอ้เนี่ยตะเปาเนี่ยมันโกงไม่โกงเนี่ยไปในสื่อออนไลน์เช็คได้อะไรได้บ้าง
ครับ เช็คได้เลยพี่พิมพ์เข้าไป Google ได้เลยครับ
พิมพ์ว่าอะไรล่ะ
พิมพ์ชื่อผมไปได้เลยครับ
พิมพ์ยังไง
อ่าชื่อจริงๆผมส้มพงษ์อนุซี่ครับ
อย่างนี้เลย
ใช่ครับ
โอ้แสดงว่านายแน่มากไม่กลัวมิจฉาชีพเข้าด้วย
ไม่กลัวครับ
พิมพ์อย่างนี้
ใช่ครับ
แล้วถ้าเป็นชื่อสื่อออนไลน์ใช้ชื่อนี้หรือหรือเปล่า
อ่าซื้อออนไลน์ผมจะเป็นเนี่ยครับมณีการ
มณีการ
ใช่ครับ
กาญจนบุรี
ใช่ครับ
อ่าเขาจะขึ้นอย่างนี้มาเลยนะครับอ่าท่านผู้ชมแล้วราคาที่คุณเปาเขียนข้างหลังเนี่ยที่ป้ายเนี่ยอย่าอย่าหันไปนะ
อืม ครับ ครับ
ท่านผู้ชมช่วยผมมองหน่อยคุณเปาเขียนไว้ว่าเริ่มต้นเท่าไหร่
หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันครับ
หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน
ใช่ครับ
สำหรับที่ดินหนึ่งร้อยตารางวา
ครับ
แล้วก็บอกว่าไอ้ป้ายเหลืองๆท่านผู้ชมเขาบอกว่าน้ำไม่ท่วมอ่าแสดงว่าเขามั่นอกมั่นใจมั่นหน้ากันมากแบบผมเลยนะครับ
ใช่
ผมอาจจะไม่ได้ตอบคำถามทุกคนนะครับเพราะว่ามาไลฟ์สดหลายช่องทางนะครับให้เน้น จดเบอร์คุณเปาแล้วโทรมาคุยกับแกเอาแล้วกันนะครับคุณเปาถามอีกรอบหนึ่งเบอร์คุณเปาเป็นเบอร์โทรเบอร์ไลน์นี่เบอร์อะไรนะ
ครับ อ่าศูนย์เก้าแปดครับเก้าเก้าหกหนึ่งห้าสี่สามครับ
ศูนย์เก้าแปด
ครับ
เก้าเก้าหก
ครับ
หนึ่งห้าสี่สามเฮ้ยคุณเปามีรถมาขายอะไรเนี่ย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 
ใช่ครับ อันนี้เป็นรถวัสดุครับวัสดุก่อสร้างครับ
เอ้าแสดงว่าแถวเนี้ยมีคนมาสร้างบ้านจริง
ใช่ครับ
อ่ามาสร้างบ้านบ้านเรือนจริงนู่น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 กำลังสร้างกันเต็มไปหมดเลยนะครับคุณเปาอย่างนี้เบอร์ใช่เบอร์ที่โชว์นั่นเลยที่เราคุยกันใช่ไหม
ใช่ครับ
แคปเลย
เบอร์นี้เลยครับ
เออพูดถึงเบอร์คุณเปาครับ
ครับ
สัญญาณมือถือเป็นยังไง
สัญญาณมือถือดีมากครับแล้วก็สายอินเทอร์เน็ตนะครับเลือกใช้ได้เลยว่าจะใช้ในเครือข่ายอะไร
จะใช้ค่ายไหนนี่ดูเลย
ใช่ครับ
อ่ามีทุกเครือข่ายเลยอยู่นี่เลยรอบด้านเราเนี่ยนะครับสัญญาณมือถือมีสายอินเทอร์เน็ตมีอ่าแล้วอย่างนี้คุณเปาครับ
ครับ ครับ ใช่ครับ
สมมุติว่าวันนี้จองเนี่ยสองหมื่นบาทที่ดินร้อยตารางวาหนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันแต่ถ้าจะผ่อนเนี่ยสิบเดือนไม่มีดอกเบี้ย
ครับ
เมื่อวางจองวันนี้คุณคุณเปาฮะนานไหมกว่าจะได้โฉนด
เอ่อถ้าถ้าประมาณสักหนึ่งเดือนถึงหนึ่งเดือนครึ่งครับ
หนึ่งถึงหนึ่งเดือน
จะได้รับโฉนดเลย
หนึ่งถึงหนึ่งเดือนครึ่ง
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราเดินมาตรงนี้กันดีกว่าจะได้เห็นป้ายชัดๆนะครับ
ครับ
หนึ่งถึงหนึ่งเดือนครึ่งได้โฉนดเลย
ใช่ครับ
ทีนี้ถามคุณเปาต่อครับ คนบางคนเขาอยากรู้เขาก็ไม่ค่อยเชื่อหรอกคนขายก็พูดกันไปเพื่อจะขาย
ครับ
เขากลัวน้ำท่วมกันมากที่สุด
อืม
ตรงเนี้ยมันสูงกว่าระดับน้ำทะเลสักกี่เซน
อ่าประมาณร้อยห้าสิบเมตรครับ
หนึ่งร้อยห้าสิบเมตร
ครับ
พูดเล่นหรือพูดเล่น
พูดจริงเลยครับ
พูดจริงๆเลย หนึ่งร้อยห้าสิบเมตร
ใช่ครับ ครับ
มาจับพิกัดกันได้เลย
ได้ครับ
สูงเนี่ยระดับน้ำทะเลประมาณนี้เลย
ใช่ครับ
แล้วคุณเปาครับที่ของเราเนี่ยมันเหลือไม่กี่แปลงแล้วนี่นี่ท่านผู้ชม
ใช่ครับ
ขออนุญาตหมุนตัวนิดนึงจะได้เห็นบรรยากาศโดยทั่วไปนะครับถามคุณเปาอีกอย่างเนี้ยของเราเนี่ยเหลือไม่กี่แปลงนะครับ คนส่วนใหญ่เนี่ยเดี๋ยวนี้เขาเขาชอบฮวงจุ้ย
ครับ
อยากจะดูฮวงจุ้ยอ่ะไปดูหมอดูกันว่าเอ๊ะแถวเนี้ย
ครับ
ที่ฉันถูกโฉลกไหม
ครับ
อยู่แล้วรวยไหม
โอ้
อยู่แล้วดีไหม
ครับ
ทิศทางของเราส่วนใหญ่คุณเปาหันหน้าไปทางทิศอะไร
อ่าจะหั่นไปทางทิศเหนือกับทางทิศใต้ครับ
และอย่างผมอยากจะปลูกบ้านทิศตะวันออกปลูกได้ไหม
อ่าก็ได้ครับ
ปลูกได้หมดเลย
ใช่ครับ
อ่าก็ง่ายๆว่ามาเลือกเอาแล้วกัน
ใช่ครับ
อย่างแปลงที่เรายืนอยู่ในคุณเปานี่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 
ครับ
ถามเลยมีคนจองหรือยัง
อันนี้ยังครับ
ยังไม่มีใครมามั่น
ยังครับ
ยังไม่มีใครมาสู่ขอ
ใช่ครับ
ยังไม่ได้ตกล่องเขาเรียกว่าเอ่อตกอะไรนะอ่ามีคู่ครอง
ใช่ครับ
ยังไม่มีคู่มั่น
อืม
ก็จองได้
ใช่ครับ
แล้วอย่างนี้คุณเปาครับสมมุติว่าผมเป็นคนซื้อเนี่ยตอนเนี้ยผมอยู่แถวเพชรบูรณ์
ครับ
อ่าผมอาจจะอยู่แถวภูเก็ต
ครับ
ไม่มีเวลามาแล้วขึ้นชื่อว่ามณีการของคุณเปาเนี่ยขายแป๊บเดียวหมดเพราะว่าราคามันไม่แพงแค่
อื ม
หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน
ใช่ครับ
สมมติผมยังไม่มาเป็นคนซื้อเนี่ยโอนจองได้ไหม
อืม ได้พี่
โอนเท่าไหร่นะ
อ่าโอนแค่สองหมื่นบาทครับ
สองหมื่น
ใช่ครับ
ให้เวลานานไหมอะ
อ่าให้เวลาให้เวลาประมาณสักหนึ่งเดือนสองเดือนได้ครับ
หนึ่งถึงสองเดือน
ใช่ครับ
คุณจักรพันธ์บอกว่าผมอยู่จังหวัดภูเก็ตพอดี <laughs> จองเลยไหมครับคุณจักรพันธ์ครับ
<laughs>
<laughs> หนึ่งถึงสองเดือนให้โอกาสได้เลย
ได้ครับ
อ่าแล้วที่สำคัญคนเขาอยากรู้คุณเปาครับ
ครับ
จองคุณเปาเนี่ยสมมุติว่าสองหมื่นยังไม่มาดูเนี่ยมันมีการทำสัญญากันไหมอ่ะ
มีครับทำสัญญาออนไลน์ไปให้ครับ
เอ้าไม่ได้เจอแล้วทำยังไงแบบไหน
อ่าเดี๋ยวผมจะถ่ายไปแล้วก็ส่งเป็นไฟล์ไปให้ครับ
อ่าไม่มาดูยังไม่มีเวลา
ใช่ครับ
โอนจองกันได้
อืม
สิ่งที่คนอยากรู้ที่สุดคือโอนจองปุ๊บเสียเงินให้คุณเปาเข้าบัญชีปั๊บสองหมื่น
ครับ
ถามทันทีว่ามั่นใจแค่ไหนว่าไม่โกง
เอ่อผมมั่นใจครับแล้วผมจะแนบสำเนาโฉนดเอ้ยแนบสำเนาโฉนดแล้วก็สำเนาบัตรประชาชนผมไปให้ครับ
แน่นอนตรงนั้น
ใช่ครับ
สามารถแจ้งความ
ได้ครับ
ได้ตามกฎหมายทุกอย่าง
ได้เลยครับ
เราพูดอย่างเงี้ยใครไม่เชื่อใจก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้ว
ใช่พี่
แต่ถ้าใครมีเวลาว่างนะคุณเปาเนาะ
ครับ
มาชมดีกว่า
ใช่
อ่าขับรถมาเลยจะมาวันศุกร์วันพฤหัสโทรนัดได้ไหม
ได้ครับ
ได้หมดเลย
ครับ
อ่ะเดี๋ยวไปเดินชมกันนิดนึงนะครับ เอ๊ะคุณเปานี่นี่นี่เราเดินกันอยู่ในที่นะท่านผู้ชมเพื่อนบ้านรอบด้านเลยผมเรียกพูดซ้ำนะผมกับคุณเปาเนี่ยอยู่ตำบลตำบลอะไรนะ
ตำบลเลาขวัญครับ
ตำบลเลาขวัญก็ต้องอำเภอเลาขวัญ
ใช่ครับ
จังหวัดกาญจนบุรีหนึ่งร้อยตารางวาแกเริ่มต้นขายแค่หนึ่งแสนห้าเลยนี่นี่เบอร์นี้นะท่านผู้ชมเบอร์นี้นะเบอร์นี้นะนี่นี่จดไปเลยนะศูนย์ เก้า แปด เก้า เก้า หก หนึ่ง ห้า สี่ สาม ทีนี้ผมแข้งใจอีกคุณเปาครับ
ครับ
คุณเปาบอกว่ามีรั้วให้สี่ด้าน
ใช่พี่บอย
ลวดหนามเดี๋ยวนี้มันมีวิวัฒนาการเป็นระบบบลูทูธเหรอ มันมองไม่เห็นด้วยตาเหรอ
อ๋อตอนนี้ยังไม่เสร็จพี่
อ๋อยังไม่เสร็จ
ใช่ครับ
นู่นรถช่างกำลังมาทำอยู่เลย
<laughs>
ข้างหลังคุณเปาแสดงว่ามีรั้วลวดหนามจริง
ใช่ครับมีรถน้ำจริงครับ
ตอนนี้ตั้งเสาอยู่
ครับ
ลวดหนามเนี่ยไม่ใช่ระบบบลูทูธ แสดงว่ามีให้แน่นอน
<laughs> มีให้แน่นอนครับ
กี่เส้นครับความสูง
อ่าจะเป็นห้าเส้นครับ
ห้าเส้น
ครับ
แสดงว่าใครมาแล้วเนี่ยสบายใจได้ว่าไม่ต้องไปทะเลาะกับเพื่อนบ้าน
ใช่พี่บอย
อ่ามีหลักมีเขตชัดเจน
ครับ
นี่ เอฟ ซี ถามเข้ามาขายเริ่มต้นร้อยตารางวา หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน ท่านผู้ชมเริ่มต้นนะ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน ถ้าสองร้อยตารางวามีไหม
มีครับ
เท่าไหร่ครับ
อ่าสองแสนแปดหมื่นเก้าพันบาทครับ
อยากได้ตรงไหนก็เลือกเอา
ใช่พี่
อ่าหนึ่งไร่มีไหม
หนึ่งไลค์ตอนนี้ก็มีครับ
ก็เข้ามาคุยกัน
ใช่ครับ
อ่าราคานี่ถามตรงๆบางคนบอกโอ้โหฉันเนี่ยลูกเนี่ยโอ้โหห้าหกคนเลยอยากจะซื้อแจกสั้กคนหนึ่งเลยสักร้อยตารางวา
โอ ครับ
เนี่ยยายจะแจกซื้อห้าแปลงเลยถามตรงๆลดราคาไหม
ครับ ลดพี่
ลดอีก
ถ้าซื้อเยอะลดแน่นอนพี่
อ้าวซื้อเยอะๆแล้วลดให้
ครับ
แล้วถามคุณเปาเนี่ยใครมาซื้อที่คุณเปาเนี่ยสองเดือนขายทิ้งไหม
สองเดือนค่ายทิ้งไม่ไม่ค่ายแน่นอนพี่
เพราะอะไรมันไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วพี่
มันน่าเสียดาย
ใช่ครับ
แล้วเพื่อนบ้านไม่ต้องไปหาที่ไหนเลย
ใช่พี่
มีมารอเราหมดแล้ว
ใช่พี่
นี่ท่านผู้ชม
ตำแหน่งที่ตรงนี้มันอยู่ได้จริงพี่คนเลยมาอยู่เยอะปลูกสร้างกันใหม่เยอะมากครับ
อ่าอ่าสิบเดือนคุณเปาบอกว่านี่คุณจักรพันธ์ถามมานะครับสิบเดือนไม่มีดอกเบี้ย
ครับ
ทยอยผ่อนกัน
ใช่พี่
อ่าผ่อนเดือนละเท่าไหร่เดือนละกี่งวดอะไรไงให้โทรมาคุยกันเถอะ
ใช่ครับ
นะเขาตั้งใจเพราะว่าเศรษฐกิจมันไม่ดีบางคนไม่มีเงินก้อน
ใช่ครับ อืม
อ่าก็ค่อยๆส่งกันไปเรื่อยๆ
ครับ
ช่วยกันในเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจอย่างนี้
อืม
เอ๊ะคุณเปาผมถามอีกนิดนึงครับจากนี่เนี่ยนะออกไปข้างนอกเนี่ย หนถนนหนทางเป็นยังไงบ้าง
อ่าถนนเป็นถนนคอนกรีตหมดเลยครับตลอดทาง
คอนกรีตหมดเลย
ใช่ครับ
ไม่มีลูกรัง
ไม่มีครับ
แสดงว่าคนบางคนขับรถมาจากกรุงเทพขับรถมาจากปริมณฑลล้อเนี่ยไม่เปื้อนฝุ่นแน่นอน
ไม่เปื้อนครับ
อ่าไอ้คุณเปานี่นี่นี่คุณเปาผมถามคุณเปาอีกนี่คุณเปายืนตรงนี้ขอดูรั้วนิดนึง
ครับ ได้ครับ
แล้วผมจะมั่นใจยังไงคุณเปา
ครับ
ว่าสมมุติซื้อที่กับคุณเปาเนี่ยหนึ่งร้อยตารางวามันได้หนึ่งร้อยตารางวา
ก็ผมทำการรังวัดปัก ลงหมุดเรียบร้อยครับ
ถูกหลักถูกเกณฑ์
ใช่ครับ
ซื้อหนึ่งร้อยได้หนึ่งร้อย
ใช่ครับล้อมรั้วปักหมุดให้เป็นอย่างดีครับ
ไม่ ไม่ใช่ว่าซื้อหนึ่งร้อยเหลือเจ็ดสิบ
ใช่ครับ
อันนี้สบายใจได้
สบายใจได้แน่นอนครับ
แล้วคุณเปาคุณเปายืนยันให้ผมฟังอีกหน่อยดิคนก็ถามมาเยอะว่ามั่นใจแค่ไหนว่าเป็นโฉนดคุดแดง
ครับ มั่นใจได้เลยครับทุกอย่างการโอนเราจะไปโอนที่กรมที่ดินอำเภอเลาขวัญแน่นอนครับ
อ่าคือง่ายๆว่าคุดแดงก็คือคุดแดง
ใช่ครับ
ไม่ใช่ว่าวันหนึ่งซื้อคุดแดงไปผ่านไปสิบวันคุดสีตกจากคุดแดงเป็นคุดสีเขียว
ครับ
ไม่มี
ไม่มีแน่นอนพี่แล้วก็อีกอย่างคือหนึ่งร้อยตารางวาหนึ่งโฉนดต่อหนึ่งคนครับ ไม่มีการถือร่วมกับใคร
แปะ แสดงว่าซื้อแล้วเนี่ยเอาโฉนดกลับบ้านได้เลย
เอาโฉนดกลับบ้านได้เลยครับ
เอาโฉนดไปเข้าแบงก์กู้ได้ไหม
กู้ได้เลยครับพี่
สบายได้เลย
ใช่ครับ
เอาง่ายๆว่าคุดแดงเนี่ยมันถูกต้องตามกฎหมาย
ใช่ครับ
กู้ได้อะไรได้
number one เลยครับคุณแดงนะครับ
อ่าสูงสุดแล้ว
ใช่ครับ
จะเอาไปปลูกบ้านก็ได้
ได้ครับ
อ่าเข้าเข้าธนาคารนะนะเอาไปเขาเรียกว่าจำนำได้
ได้พี่
จำนองได้
ได้ครับ
ขายฝากก็ได้
<laughs>
อ่าแล้วคุณเปานี่นี่เดินมาก็นึกอะไรออกก็ถามก็ไปเรื่อยนะ
ได้ครับ
สมมุติว่าจะมาซื้อที่กับคุณเปาเนี่ย
ครับ
สมมุติว่าผมเนี่ยโอ้เป็นพระเอกเลยอยู่กรุงเทพเลยอะอยู่แถวอนุสาวรีย์ชัยเลยสมมุตินะ
โอ้ครับ
ไม่รู้จักคนแถวเนี้ยจะปลูกบ้านคุณเปาครับมีผู้รับเหมาแนะนำไหม
อืม อ่าพวกมีช่างในโครงการครับแล้ว
มีผู้รับเหมาที่อยู่ในโครงการ
ใช่ครับ
ถามแบบไม่ต้องคิดไม่ต้องไต่ตองเลยนะ
ครับ
แพงกว่าปกติไหม
ไม่แพงพี่ที่นี่มันเป็นแบบว่าเออเป็นต่างจังหวัดนะครับค่าใช้จ่ายอะไรก็จะลดลงเยอะครับ ว่า
แล้วมั่นมั่นใจไหมคุณเปาว่าไม่ไม่โกง
มั่นใจพี่ผมการันตีให้เลยครับ
อ่า
มีอะไรผมรับผิดชอบ
โครงการของคุณเปาเนี่ยมณีอะไรนะ
มณีการครับ
ไม่ทำให้เสียชื่อเสียง
ใช่ครับ
แนะนำผู้รับเหมาให้แล้วเนี่ย
ครับ
ไม่เป็นภาระไม่ให้ด่าตามหลังแน่นอน
ใช่ครับ
อ้าวนี่
ไม่มีแบบว่าพี่บอยทำไปแล้วทิ้งงานเบิกเงินไปแล้วแล้วไม่มาทำต่ออะไรอย่างนี้ไม่มีครับ
ไม่มีเลย
ครับ
นี่ท่านผู้ชมเดินทางไลฟ์สดกันมาทำถ่ายทำกันมาเนี่ยเกือบยี่สิบกว่านาทีกว่าแล้วยี่สิบห้านาทีแล้วบางคนบอกโอ้โหคุยกันเนี่ยจดเบอร์ไม่ทันยังไงก็ไม่ทัน้
โอ
น่าสงสารผมนี่แหละ
ครับ
<laughs> อ่ะผมพูดช้าๆท่านผู้ชม
ครับ
อ่ะท่านผู้ชมจดนะฮะเดี๋ยวผมบอกพูดแทนคุณเปาให้เลยเบอร์คุณเปานะร้อยตารางวาหนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันมีไฟฟ้าให้มีประปาให้โฉนดคุดแดงโอนให้ด้วยมีรั้วให้สี่ด้านนะครับติดถนนคอนกรีตแล้วทุกแปลงถนนหน้าเขาเรียกว่าหน้าหน้าที่ดินเนี่ยสาธารณะทุกแปลงถนนกี่เมตรคุณเปา
ถนนหกเมตรครับ
อ่าสนใจโทรหาคุณเปานะอยู่ที่เลาขวัญกาญจนบุรีอยู่ใกล้ๆกรุงเทพแล้วเนี่ยสองชั่วโมงประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเบอร์แกนะครับเป็นทั้งเบอร์โทรเป็นทั้งเบอร์ไลน์นะครับห่างจากโรงพยาบาล เอฟ ซี ถามมาห้ากิโลเนาะ
ใช่ครับ
อ่าเบอร์คุณเปานะครับ ศูนย์ เก้า แปด เก้า เก้า หก หนึ่ง ห้า สี่ สาม อีกรอบหนึ่งนะครับ ศูนย์ เก้า แปด เก้า เก้า หก หนึ่ง ห้า สี่ สามเนี่ยคุณเปาเราคุยกันมาเนี่ยโอ้โหเห็นบรรยากาศสวยๆอย่างนี้แล้วคุณเปามีอะไรฝากท่านผู้ชมสักหน่อยหนึ่งไหมอะ
อ่า ที่ตรงเนี้ยครับราคาเพียงแค่หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันแล้วก็ที่สำคัญตำแหน่งที่ดีครับวิวภูเขาสามร้อยหกสิบองศาที่อยู่ได้จริงที่การันตีคือการันตีได้จากคนที่มาปลูกสร้างบ้านใหม่ครับเป็นคนกรุงเทพทั้งนั้นครับ
อ่าแวะไปถามได้เลย
ใช่ครับ
อ่าว่าแถวนี้บรรยากาศเป็นยังไงอะไรต่างๆคุยกับเขาได้ทั้งหมดเลย
ได้ครับ
อ่าแล้วก็สนใจยังไงก็รีบโทรหาคุณเปานะครับผมจะไม่พูดว่นพูดเวอร์เอาง่ายๆใครจดรายละเอียดไม่ทันโทรหาก็ได้อย่างเดียว
ครับ ได้เลยครับ
คุณเปาก่อนไปขออีกครั้งเดียวเบอร์คุณเปาเบอร์อะไรเบอร์ถามครั้งสุดท้าย
ครับ อ่าศูนย์เก้าแปดครับ เก้าเก้าหกหนึ่งห้าสี่สามครับ
อ่ะฝากแปลงนี้ฝากโครงการดีๆมณีการไว้ด้วยแล้วกันนะครับรับประกันผมบอยเศรษฐีนาคราชรับประกันให้หนึ่งเสียงว่าโครงการนี้ไม่โกงแน่นอนซื้อที่ได้ที่แล้วแปลงเล็กๆอย่างนี้ไม่ค่อยมีแล้ว
ครับ ใช่ครับ
หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน สดได้ผ่อนได้รีบมาเป็นเจ้าของกันแล้วกันอ่ะวันนี้ผมบอยเศรษฐีนาคราชเกือบครึ่งชั่วโมงขอบคุณคุณเปามาก
ครับ
ขอให้โครงการดีๆอย่างนี้มีต่อไปเรื่อยๆแล้วกัน
ครับ
อ่ะโทรมาเลยท่านผู้ชมใครสนใจรีบโทรมาตอนนี้เลยก่อนที่มันจะหมดเหมือนเดิม
ครับ
อ่ะขอบคุณมากคุณเปาครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ